เราควรเอา vertical ไว้ก่อนเพราะว่า
สามสองหนึ่ง
เอาละครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่อง Finche Game ซ่านะฮะ
ไอ้เหี้ยลืมเลือกตัว
เอ้าลืมเปลี่ยนแต่ไม่เป็นไรมันเปลี่ยนในเกมได้อยู่
แล้วดูมันเลือกโซเฟียให้กูเนี่ย
เออมันเปลี่ยนในเกมได้เกมนี้มันดีมันไม่เหมือนกับวาโล
วันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่ห่างหายกันไปนานครับ Rainbow Six Siege
ใช่ครับสำหรับ คนไหนที่เพิ่งติดตามช่องเราอาจจะ ไม่รู้นะครับว่าเรา
Use your drone to locate a bomb.
เคยเล่นเกมนี้
อันนี้คือตั้งแต่ช่องเก่าเนี่ยคือพวกคนรุ่นใหม่นี่ไม่รู้เนี่ย มีตัวเปิดยังอะ
อ๋อก็ให้โอกาสเขาได้ดูเราเล่น
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย Striker อ๋อ
ยัง
กูเล่นเอง
เอาเธอไม้มาก็ได้
สไปที่อะไร
เธอไม้
หลอนหลอน
โอ้โหไม่ดีจ้ะ
Advised your drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds.
ชั้นสองครับชั้นสอง
5 seconds before insertion.
ตั้งกล้องไว้ก่อน
อุ้ยไม่ชินมือเลยอ่ะพอกลับมาเล่น
Found a bomb. Make your way to its location.
ทำไมมันแหลกๆวะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยทำไมมันแหลกวะ
ใช่ไหมรู้สึกเหมือนกัน กราฟิกก็ low หมดแล้วเว้ยไม่เป็นไร100 เฟรมได้อยู่อะ ถ่ายยังอ่ะ อุ้ยมันแหลกๆแปลกอ่ะ
เออมันไม่แหลกอะแต่มันกระตุกอะเฮีย
เออมันแบบกระตุกแบบค้างมาแป๊บหนึ่งอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลกแล้ว
เออเอ้ยเอ้ยแม่งเป็นอีกแล้ว
มาเลย
แย่แล้วอ่ะ
โอเคมันน่าจะเป็นเพราะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นอีกแล้ว มันเป็นเพราะเราแบบเพิ่งกลับมาเล่นหรือเปล่า
แล้วกูต้องไปไหนนี่ด่านนี้นี่
ไปกับโอ้ยแหลกแหลก
ไปกับเพื่อนนะ
ทำไมมันกระตุกอ่ะ เออไปกับเพื่อน เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์มันเอออะไรวะเนี่ย มันไม่หายเลยอ่ะ มันรู้สึกกระตุกจริง ต้องเข้าแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยบันไดอยู่ไหนวะเนี่ย
เจ๊แอม with you อ่ะ เราก่อนเจ๊เราก่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป เดี๋ยว เห็นยังเห็นยัง โอ้โหยิงไม่ได้เลยว่ะแหลกจริง
Last operator standing.
เออเพื่อน ลองแล้วมาลองครับหันดูซ้ายมือ
เอ้ย
กำลัง
อืม
All friendlies have been eliminated.
อุ้ย เฮ้ยมันเกมมันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันแบบ
เราผู้เล่นใหม่เว้ย
หายยังอะพี่
ฮะ
มันไม่หายเลยอ่ะมันยังกระตุกแบบเป็นช่วงๆอยู่
ไม่รู้อะลองเล่นไปก่อน
ทำไมอ่ะผมทำอะไรผิด
กูไม่เล่นตัวเปิดแล้วแม่ง
เฮ้ยแล้วมันเรียกตัวใหม่ทุกราวนี่หว่า
ไอ้นี่ทำเป็นลืม
ว่าไง โอ้
เกมนี้มันใส่กิฟอะไรมันดีวะ
ยเมื่อกี้มันกระตุกอ่ะ
กิฟสามเหลี่ยมวะ
อะไรนะ
เกมนี้มันต้องใส่กิฟอะไรเนี่ย
กิฟตั้งก็นิ่งขึ้นกิฟสามเหลี่ยมก็ซูมเร็ว
Need to use your drone to locate a bomb.
พอดีกูคุมดีคอย
ถ้าเป็นแพทก่อนก็จะแพทเก่าๆแพทเก่าๆก็จะใช้
มันมีแคลช
สามเหลี่ยมตอนนี้ปืนมันดีด
มันมีแคลช
Be advised your drone has located a bomb.
เฮ้ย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 วับเฉย
โอ้โหเพื่อนโดนตีเสมอเลยแม่ง
เจอวูฟเหรอ
เนี่ยไม่เอาเคียร์ซ่าลงก็ไม่ชนะหรอก
10 seconds to insertion.
เอาไม่มันยังไม่เอาลงวะมันเอาอะไรดีอาร์ลงอ่ะ
Insertion in 5 seconds.
เอาคนที่เก่งกว่า
โดต้า ฮัตโก
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไม่หายเลยวะอุ้ยมันวาร์ปด้วย
เริ่มหายแล้ว
อุ้ยทำไมลากปืนไม่ค่อยมาเลยวะ โอ้โหปืนมันยิงยากขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้กดผิด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
กดผิด สองตัวเลยเนี่ย โอ้มันแคลชว่ะ แม่งโอ้ยเกือบตาย
เฮ้ยมันยังเป็นอยู่เลย
โอ้ยกูเริ่มเป็นแล้ว เราจะฆ่าแคลชยังไงดีวะ
โดดไม่ได้
Defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured.
เราจะฆ่าแครชยังไงดี เราฆ่าตัวอื่นก่อน ในห้องเนี้ยปิงห้าเจ็บด้วย
เออเห็น โอ้ยกูเห็นเพื่อนเดินค้างอะไรอ่ะ มึงเห็นเหมือนกูไหม
โอ้ยเดินค้างทำไมเพื่อนเดินค้างอ่ะ เอออ๋อเน็ตมันปิงเน็ตมันปิง
โอ้ย
ไว้
แคสเจ็บมันอะ ไม่รู้ว่าเพื่อนยิงเจ็บไหมแต่กูไม่ได้ยิงมันเลย เฮ้ยอะไร
อยากชุบอ่ะ
สวย
อุ้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรเพื่อนเราคนนี้จัดการให้
ไม่เก่งหรอก
Last operator standing.
เฮ้ย1-1ยังไงก็ชนะ ไม่มีทางที่จะแพ้แคสได้
Down to one friendly.
อะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ย
ไม่เกิดขึ้นแน่นอน อย่าโลกดิ นี่แหละ แล้วยิ่งเป็นนอร์แมดตัวแก้ทางแคสอย่างนี้ไม่มีทางที่จะแพ้ด้วย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
เย็ ดเฮ้ยรู้เยอะจัด
อ้าวแน่นอน อดีตผมเคยเก่งครับตอนนี้ก็ยังเก่ง แล้วเกมมันเป็นอะไรวะมันปิงมันดีดๆอ่ะ หรือว่าปิง150หรือว่าอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีตัวเล่นเลยว่ะ
ก็อย่าเล่นตัวที่
มันมีตัวอะไรดีๆบ้างวะ
เล่นแคทไอ้แคชเชอร์มา
กูเพิ่งเล่นไปตามเมื่อกี้
ตอนนี้ก็เอาอีกสิวะ เราค่อยลงตอนเล่นเสร็จไทยเนี่ยถ่ายแล้วมั้ย
Need to use your drone to locate a bomb.
ถ่าย นานแล้ว มึงเอาไปลงเลย
เราค่อยลงตอนเล่น เออ
กูคีปลุก ลงโค้ดเฟน
อุ้ยอย่าดิ
เอาก็ขนาดเพื่อนกูมันยังลงโค้ดเฟน
เกม
กันเลย
Drone has found a bomb.
เล่นเกมนี้คือเทสดีเว้ย
เกมหมาเนี่ยนะ
คนเล่นมันน้อย อุ้ยเกมมันดี ไม่ใช่อะไรแบบเลย
เฮ้ยเชี่ยมันไม่เห็นกู
10 seconds to insertion.
อย่าทำให้มันรู้ดิ
<laughs> ไม่มีใครเห็นกู
5 seconds to go.
เลย
Proceed to bomb's location and defuse it.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกดผิดกดผิด
บินมาเราไปด้วยกันเว้ยเราดูโอ
<laughs> เอออย่าเพิ่งอย่าไปเข้าทางนี้เช่ทางนี้มันอันตรายไม่เข้าทางนี้
เฮ้ยใครยิงใครยิง
ไม่ยิงกล้องยิงกล้อง เราปล่อยเพื่อนเดินมาได้
เราจะไปทางไหน
เราก็ต้องเดินไป ข้างหน้า เฮ้ยเพื่อนมันเปิดเพื่อนมันเปิด
โอ้ยโหเฮียฟินชั้นสองชั้นสองลงมาข้างหลังกูว่าแล้วแม่งเอ้ย
มารอเลย โอเคโอเคโอเค อุ้ยปิงโอ้โหปิงอ่ะ เห็นมันวาร์ปเลยอ่ะเออปิงปิง
บูมตี้ โอ้ยเฮีย impact grenade
เออมันก็ได้อยู่ อ่ะ อันนี้ปิงใครวะเนี่ยมันฟิวมันทำไมแหลกจังอะ
ดูชื่อมันดิ
โอ้ย
นี่เราอยู่ในตี้คนไทยปะเนี่ย ปื้มเนี่ยไอ้ปื้มเนี่ย
ทำไมอะ เอ้าพอจะชื่อพรีอุ้มก็ได้
Recover the defuser.
มาแมทแล้ว มันสมองจัดดูดิ
One friendly operator remaining.
มันเก่งมันเก่ง
เฮ้ยมันตอนนี้มัน ภาพวาๆไม่ใช่หรือ
ไม่รู้อ่ะดูก่อน
เอ๊ะ
ตอนดูไอ้ฟิวมันก็วาร์ปอยู่นะ
ว้าปะหรือกระตุก
Last stop standing.
แล้วตอนเนี้ย
ไม่วาร์ปแล้ว วิเฮียเกือบชนะแล้ว
Eliminated.
โหไม่เอาไป7ตัวแม่งเก่งจัด
เราเก่งกว่า
นี่กาวกับบ้าเนี่ย
โอ้ยกากาบ้า
ไม่ได้ดูนานจัด
ด่านกันเอ้ยด่านกันอะไรฝ่ายกัน เล่นตัวอะไรก็ได้ที่คุณอยากเล่น
เล่นอีหล่า เล่นมิวละกัน
เล่น เล่นคนไทยแล้วกัน
เล่นวารุณีเหรอ
โอ้ย จ้า แต่ล้อในวันที่ผมเอาฮอ
ไอ้สัส
Secure the area. Keep the bombs protected.
เนี่ยเพื่อนมันเดินค้างอีกแล้วอ่ะ
เออนะเป็นที่ปิงมั้ง มันรีนตรงไหนบ้างวะทีเนี้ย
ยิ่งด่านนี้เราก็เคยเล่นนะ ไม่ได้โม้หรอก
เมื่อนานมาแล้วอ่ะ
คือมันไม่มีใครรีเลยเหรอ
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
แบบนี้มี
10 seconds remaining.
เนี่ยได้โดนตัวหนึ่ง
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
ยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงทำไมวะเรามีมอสซี่
มอสซี่เรามัน เออว่ะ ไหนอะมอสซี่
กูล้อเล่น
ไม่ใช่โมจัด โห อุตส่าห์แบบรู้สึกผิดไปแล้ว
คนภาคไหน
เฮ้ยโดน เดินเข้าห้องมาแล้ว
ปาสโมกอะ
มันจะเข้ามันจะเข้า
ปล่อยมันเข้ามา
ใช่ป่าวะยัง มันปา smoke แต่เรามีกล้องทะลุ
เฮ้ย
smoke ไว้ไม่ต้องห่วง
โหมุมกูเหี้ยมาก
มีคนมาเหรอ
อะไรวะคนโทรมาคือเหี้ยอะไร อุ้ยสไน
ทำไมผมเจ็บผมเจ็บเจ็บผมเจ็บมาก ด้วย
กูช่วยอะไรมึงได้ฟิน
ผมไปตายครับ
เข้ามาแล้วบอกกูจะพีกูไปช่วย ฝั่งกูมันก็มีอยู่เหมือนกันอะ
ยังไม่ช่วยไม่ช่วย เออดูกล้องช่วยอยู่เอ้ย โลโลมอนตี้มอนตี้มอนตี้ล้มมอนตี้ล้มสวย เฮ้ย ปื้มยังอยู่ไม่ต้องห่วงปื้มยังอยู่ ปื้มเอาหมดปื้มเอาหมด
โลเล็กโลเล็ก
เอ้าเข้ามาแล้วเหรอ ไม่ใช่มันเข้ามาแล้ว
Op 4, last operator standing.
สวย ตัวท้ายอยู่
Last operator standing.
นั่นแหละ ซ้ายมือรอก่อนได้ อุ้ย
Friendly's victorious. Hostile.
มาดิ
<laughs> แต่เพื่อนผมเอาชา
รีเฟกวัยรุ่นครับผม ไงนั่นคือใช้ C4 ไงไอ้เหี้ย
อยากเล่นด่านที่ C4 ก็ 4C เลยดิ
ก็ T4 ดิ
อ้าวก็ แข่งเลยไหมล่ะเฮ้ยไม่มีหรอกรายการเนี้ยไอเกมเนี้ย
นี่เราจะไปชนะใครได้ คนที่แข่งรายการนี้มันก็ต้องเก่งประมาณนึงแหละมันถึงจะมาแข่งเนี่ย
เราก็เก่งประมาณนึง
ไม่เรากาก
นั่นเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรายังยืนอยู่ตรงนี้ได้เว้ยเพราะความเก่ง
อ๋อมันซื่อเอ้ยมันชื่อลีเอ้ย2-1แล้วเว้ย ซาร่า
อะไรวะ
ซาร่าร่างพราม
Secure the bomb.
เมื่อไหร่แมนยูมันจะเล่นดีวะเพื่อน
เอามันอยู่ที่โค้ช อ๋อแต่ก็ได้แชมป์มา
เออ โอ้ยแชมป์ เอครับอะนะ
ต้องทำรูโรเทตปะเนี่ยมันมีอันนี้อันบักเอฟอยู่ตรง
Be advised, a bomb location has been compromised.
นี้
ทำไหม ทำก็ได้ ทำเลยไม่ได้วะ
10 seconds left.
นั่นแหละ เฮ้ยปิ้งจัดเลยอ่ะทำไงดีเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมัน
5 seconds left.
แต่ปิงอย่างนี้พี่ไม่ไหว
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ตัวละครมันพูดโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเหี้ยภาพแม่ง
เออเมื่อกี้มันค้างปะ
เออ เกมแม่งโคตรโคตรหมา
เออแสดงว่ามันที่เซิร์ฟด้วยโอ้เซิร์ฟมันกากจังวะ
เฮ้ยใครมันพัง barricade เกือบแล้วกูเกือบตายแล้ว
ดูกล้องด้วยนะกล้อง
โอ้มัน
ในมีคนเหรอ
รออะไร
มันเข้าฝั่งไหนวะ
มันมีตัวอยู่ฝั่งเอตัวหนึ่งนี่
ดีเหรอ
กูไปยิงกับมันมาเมื่อกี้นี่
ล็อกฝั่งนี้ให้อยู่ปิงห้าล็อกให้อยู่ ย้ายมุมก่อนมุมไม่ค่อยดี
โอ้มุมกูไม่ดีเลยว่ะ
เฮ้ยนี่มีตรงนี้เลยปิงห้าปิงห้า
เฮ้ยมันเจาะ แล้ว
จอไหนวะ
เจาะลงเอ
ไม่ใช่เราซ้อนกันว่ะ
แย่แล้วว่ะ
เฮ้ยโดนแท็กโอ้ย
เนี่ยหลังมันปาแฟลชเข้ามาเนี่ย
เออ เล่นไปเล่นไป
กูกลัวหลังกูดิ โอ้ย มันเอาแคสมาไอ้เหี้ยนี่ตัวเหี้ยนี่แม่ง โอ้พี่กู
One friendly operator remaining.
เห็นภาพมึงโคตรกระตุกเลยว่ะ
ใช่ไหมว่าน่ากระตุกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ได้คิวด้วยเหรอ
เอา
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ถ้าเน็ตดีๆใครก็เอาผมไม่ลงครับ
เน็ตเราก็ไม่ได้แย่นะเว้ย ไม่ดิ
แล้วมันเป็นไรไปที่เซิร์ฟเหรอ
เน็ตกูคนเดียว เน็ตเพื่อนเราอีกคนนึงเนี่ยแย่เลยเนี่ย
แต่ ping 50 ถึง 100มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเปล่าวะ
นี่ขับขันนะเอาแม่งเอ้ย เล่นอะไรดีวะ คิดไม่ออกหรอ เล่นอรุณีแล้วกัน
เหมือนเดิมแล้วกัน เอ้า
เอ้า
Secure the bombs.
เอ้าโอเคนึกว่าหลุด
แล้วทำไมมันอยู่ดีกูเป็น
ตกใจหมด
squad leader วะ
อ๋อเมื่อกี้กดออกสู่พิทอป
กูเองฟินกูเอง
ลองเปลี่ยนเน็ตมาเป็นแบบปล่อยจากไอ้เครื่องโดยตรงเลยดูดิว่ามันจะช่วยเปล่า
เน็ตจากเครื่องโดยตรงหมายความว่าไงวะ
Op 4 located a bomb.
ก็
Protect it.
ปล่อยจากมือถือเลยแบบ เสียบสายเอาอ่ะ
อ๋อ
5 seconds and counting.
แล้ว คือทีมเรา มันไม่มีตัวกัน
Bomb located by Op.
reinforce เลยเหรอ
นั่นแหละประเด็น
เฮ้ยกูลืมไปตัวนี้มันหมัดหนังนี่หว่า เอ้าแล้วอยู่ดีมันขึ้นมึงกำลังเล่น Rainbow Six Siege
โอ้ยโอ้ยมันแหลกจังวะ มันต่อยไม่หยุดเลยวะไม่ลองฟิวนะ
โอ้ย
รู้มันแล้วรู้มันแล้ว
โอ้ยกูกำลังพูดเลยกูเดี๋ยวโดนหลังยิงแล้วกูก็โดน
อุ้ยโดนแท็กอยู่แล้วอะไรวะ อุ้ย
ฟินมึงทำอะไร
ใครยิงหนู
ฟิน double peek
สวยช่วยดูฝั่งนี้ช่วยดูฝั่งช่วยดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้เดี๋ยวดูฝั่งให้คอร์สกันเราคอร์สกันเราคอร์สกัน
เอา ดูอยู่ดู เฮ้ย crossing เฮ้ย มันเห็นตีนกู
โดน โดนไหน
ฝั่งทางซ้ายมึงอ่ะข้างหลัง
เหรอ
ซ้ายเออซ้าย
มันจะสองทางยังไงเนี่ย
มันเห็นตีนกูมันยิงมา
โอ้ยโดนแท็กแล้ว เออมันอยู่แล้วใช่
ไม่เป็นไรปื้มยังอยู่เว้ย
โอ้ยปื้มมันจะทำอะไรได้วะ
มันเก่งสุดในทีมแล้ว
ไม่ใช่ไอ้บูที่มันเก่ง
มันก็เก่งทั้งคู่เพราะวะ
Friendlies
เอ้า
เฮ้ย
ชนะเฉยว่า
Hostiles eliminated.
ไอ้เชี่ยเราก็ได้อยู่นะเราก็ไม่ได้โยนนะเนี่ยทำไปเล่นไป
เออกูว่า4 คิวนะเว้ย
แต้มเราก็โอ้ยแต้มใกล้กันจัดอะ ปิง 80 มันก็
เกมตึงว่ะเกมตึง เล่นชั้นหนึ่งบ้างดิเล่นแต่ชั้นสอง
ขนาดนั้นหรอ เล่นแต่ชั้นสองดีชั้นหนึ่งเพื่อ
มีวาเดนด้วยเนี่ยแม่งแต่กูไม่รู้จะเล่นมันทำไม
ไม่เล่น เล่นตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ปืนโกง
เนี่ยมึงไม่รู้ซะแล้วตัวนี้มันคือตัวที่เก่งสุดในเกม
ไม้โซนะ
เออ ทำไมเพื่อนเรามันต้องเลือกตัวนั้นมาแล้วดูมันทำหน้าดิถือปืนทำ
Secure the bombs.
โอ้ยแม่งประตูอีกแล้วมันเหี้ยอะไรวะ
มีห้องไหนวะเนี่ย เออใช่ไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่คือทริคการเล่นไมสโตรเลยนะ
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds remaining. Down to 5 seconds.
กูยิงไม่โดนได้ไงวะกระสุนแม่งกระสุนกระจายกูยังยิงไม่ โดน
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
เฮ้ยมันมีกล้องให้3ตัวเลยเหรอวะ เชี่ย
เออดิมันบัฟไงมันบัฟ
บัฟเพื่อตัวแม่งก็เก่งอยู่แล้วนี่คือโกงละอันเนี้ย
Stop worrying about grenades.
จังหวะนี้คือหาที่นอนเลย ผมมันเอาแกลสมาชัวร์
ปล่อยมันมา
เฮ้ยนี่คือจะบอกว่าเล่นเต็มคำว่างั้น
เออ ไซส์เราโคตรแน่นอ่ะ ถ้ากล้องไว้ตัวดีๆนะเราไม่มีทางแพ้หรอก
ไอ้เหี้ยไว้ใจได้แน่นอนครับระดับนี้ ไอ้เหี้ยยิงออกได้ไหมเนี่ยโอ้แม่งเป็นเหล็กอีก อย่างนี้กูก็นอนเตียงเลยดิสบายเลย
เอา connection อะไรอ่ะอยู่ๆก็หลุด
เอ้า โอ้โหโยนเกม
เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอยู่หลุดอ่ะ มี connect standard มันมียังไงอ่ะ ไม่ได้หลุดจากเซิร์ฟนะ
ใครมันเดินค้างว่าแม่งรำคาญชิบหาย
Op 4 last stop standing. Friendly victorious.
เอาชนะ
Hostiles eliminated.
อ๋อ เออดีที่ออกมา
โอ้เนี่ย 4-5 ยังชนะเนี่ย
เอาโดนแบน 60 นาที โอ้ อาชิโดนแบน60นาที
คลิปนี้ก็ต้องจบไปก่อนครับเพราะโดนแบน
อ๋อแต่เล่นควิกแมทได้อยู่
เออก็ดีก็ดี